ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อสุขภาพ สิ่งแวดล้อมมีความสำคัญต่อสุขภาพของมนุษย์ เพราะสิ่งแวดล้อมที่ดี ช่วยให้มีสุขภาพแข็งแรง และมีสุขภาพจิตที่ดี แต่ถ้าอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดี ก็จะทำให้สุขภาพเสื่อมโทรม เกิดโรคภัยไข้เจ็บตามมานะครับ มาดูผลกระทบของปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มีต่อสุขภาพกันนะครับ มลพิษทางเสียง การได้ยินเสียงดังเกินไป และเสียงน่ารำคาญ ผลกระทบต่อสุขภาพ สูญเสียการได้ยิน เกิดความเครียดปวดศีรษะ หัวใจเต้นเร็ว มลพิษทางน้ำ การมีสารพิษ ขยะ หรือสิ่งปฏิกูล ปนเปื้อนในน้ำ จนน้ำเน่าเสีย ส่งกลิ่นเหม็น ผลกระทบต่อสุขภาพ เชื้อโรคแพร่กระจาย เกิดการเจ็บป่วยจากโรค เช่น โรคอุจจาระร่วง บิด โรคพยาธิ เจ็บป่วยจากโรคที่มีแมลงเป็นพาหะ โดยเฉพาะยุง เช่น โรคไข้เลือดออก ไข้มาลาเรีย ไข้สมองอักเสบ เกิดความเครียดเนื่องจากต้องดมกลิ่นเหม็นของน้ำเสีย การมีสารที่เป็นพิษต่อร่างกายอยู่ในอากาศ ในปริมาณที่ทำให้สามารถเกิดอันตรายต่อร่างกายได้ ผลกระทบต่อสุขภาพ เป็นโรค หรือเจ็บป่วยในระบบทางเดินหายใจ เช่น หลอดลมอักเสบ ระคายเคืองคอ แสบจมูก ปวดศีรษะ อ่อนเพลีย เป็นโรคโลหิตจาง การสูดดมแก๊สพิษในอากาศปริมาณมาก อาจทำให้เสียชีวิต ทำลายระบบประสาท ทำให้ความจำเสื่อม ระดับสติปัญญาลดลงนะครับ
หลังจากนักเรียนดูคลิปจบแล้วนะครับ วันนี้นะครับให้นักเรียนทำการบ้านนะครับ แบบฝึกหัดหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด หนึ่งร้อยแปดสิบสอง และ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม นะครับ ลงในหนังสือเรียนเลยนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนเขียนชื่อนามสกุลชั้นและเลขที่นะครับ ลงทุกหน้าด้วยนะครับ จากนั้นส่งงานที่อัลบั้มส่งงานวิชาสุขศึกษาภาคเรียนที่สองนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ